มาต่อใน อี พี ที่สองนะครับที่ผมทิ้งไว้ว่าถ้าไม่เปลี่ยนปั๊มไม่ได้อาบน้ำแน่นอน โดยปัญหาหลักๆนะครับที่เราเจอกันก็คือจะมีอยู่สอง สองอย่างนะครับก็คือเป็นที่ตัวปั๊มน้ำเองนะครับก็คือเป็นที่ตัว pressure แล้วก็เป็นที่ตัวถังน้ำเองก็คือเป็นที่ลูกลอยนะครับก็คือไม่ตัดการทำงานทำให้น้ำล้นแท้งน้ำครับซึ่งในส่วนของตัวปั๊มน้ำเองผมก็ได้ทำการฉีดสเปรย์นะครับเพื่อทำความสะอาดในส่วนตัว pressure นะครับส่วนแท้งน้ำนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกลอยใหม่นะครับจากลูกลอยเดิมที่เก่าเนี่ยก็คือผมเปลี่ยนมาเป็นลูกใหม่นะครับทำให้หมดปัญหาน้ำล้นแท้งแล้วครับหลังจากแก้ปัญหาทั้งสองอย่างนี้เรียบร้อยครับก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือปั๊มน้ำที่เป็นปั๊มน้ำหลักนะครับหรือปั๊มน้ำที่เอาไว้ใช้งานภายในบ้านอยู่ๆก็ไม่ทำงานขึ้นมานะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับปรากฏว่าผมตรวจสอบแล้วนะครับไปเจอหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวแผงวงจรเลยนะครับก็คือแผงวงจรไหม้เลยนะครับเพราะนั้นเคสนี้ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่นะครับซึ่งเคสนี้นะครับต้องเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าลูกค้าเปิดร้านอาหารด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยปั๊มตัวนี้จะใช้กับร้านอาหารแล้วก็ใช้ภายในบ้านด้วยครับซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนปั๊มให้เร็วที่สุดนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ